เรื่องของการใช้มาตรการการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าของอเมริกานะคะที่มาจากประเทศแคนาดาเม็กซิโกแล้วก็จีนซึ่งเดินหน้าเรียบร้อยนะคะตามกำหนดการก็คือเริ่มต้นเดินหน้าคือสี่ กุมภาพันธ์นะคะเริ่มเดินหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งอย่างเช่น แคนาดากับเม็กซิโกเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่อัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จากจีน สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจึงเกิดการสู้กันนะคะสู้กันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันซึ่งเราก็รายงานไปแล้วเนี่ยนะคะว่าแคนาดาเองก็ไม่ยอมนะก็บอกว่าถ้าหากว่ามาขึ้นภาษีเราเราก็จะขึ้นภาษีสินค้าที่นำเข้ามาจากอเมริกาด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ในแง่ของการตอบโต้ในเชิงสังคมของคนแคนาดาเองเนี่ยเขาก็ไม่อยู่เฉยกับเรื่องนี้นะคะล่าสุดมีการรายงานว่าตอนนี้คนแคนาดาเองเริ่มบอยคอตสินค้าที่มาจากอเมริกาแล้วนะคะคือเรียกว่างานนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการที่จะแบบ รักชาติรักแคนาดานะคะเพราะว่าเราก็จะได้กีดกันสินค้าจากอเมริกาประมาณว่าอยู่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำอะไรกับเราได้แบบนี้เพราะฉะนั้นเรามีทางเลือกที่จะได้สินค้าคุณภาพดีๆจากแคนาดาเยอะแยะมากมายสินค้าที่ผลิตจากท้องถิ่นของเราเพราะฉะนั้นเราอย่าไปสนับสนุนสินค้าของอเมริกาต้องเอ่อ made in Canada อะไรแบบนี้นะคะก็มีการรณรงค์กันมากยิ่งขึ้นนะคะตอนนี้กระแสในแคนาดาเริ่มมีการบอยคอตสินค้าที่นำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกาแล้วค่ะโดยร้านซูเปอร์มาร์เก็ตหลายแห่งนะคะก็ช่วยกันกระตุ้นให้ลูกค้าที่มาจับจ่ายซื้อของเนี่ยร่วมกันเลือกสินค้าที่ผลิตจากท้องถิ่นในแคนาดาเองแล้วก็ร่วมกันบอยคอตสินค้าอเมริกันด้วยนะคะอย่างเช่น บน shelf ที่ขายสินค้าเนี่ยก็จะมีการติดป้ายรณรงค์ว่าให้ซื้อสินค้าจากแคนาดาหรือแม้แต่อันเนี้ยอันเนี้ย shelf นี้ที่ขายแอลกอฮอล์เนี่ยนะคะก็จะมีการแบบติดป้ายว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่ขายแอลกอฮอล์ที่มาจากอเมริกาแล้วนะแต่คุณสามารถจะถามพนักงานได้เลยนะถ้าหากว่าคุณต้องการของ local ที่ผลิตในบ้านเราแล้วก็มีคุณภาพที่ดีกว่าเขาติดป้ายแบบชัดเจนเลยนะคะว่าให้คุณเลือกหาสินค้าที่ผลิตในบ้านเราซึ่งมีคุณภาพดีๆมากมายทีเดียวนะคะตอนนี้ชาวแคนาดาเริ่มดำเนินความพยายามในการตอบโต้การขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากแคนาดาของรัฐบาลทรัมป์ค่ะโดยจีอันคาร์โล ทรีมาชีซึ่งเป็นอดีตประธานสหพันธ์ร้านขายของชำอิสระแห่งแคนาดาและก็ประธานวินส์มาร์เก็ตในเมืองชารอนรัฐออนทาริโอก็บอกว่าตอนนี้ได้มีการเริ่มติดป้ายสินค้า Made in Canada นะคะเอาไว้ข้างผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อให้ที่ให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รู้ว่าสินค้านี้เป็นสินค้าที่ผลิตจากบ้านเราเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเลือกซื้อสินค้าบนเชลฟ์กรุณาเลือกซื้อสินค้าที่ผลิตจากบ้านเราดีกว่านี่นะคะโดยเขาก็พูดถึงสงครามการค้าว่าตอนนี้มันมีความตึงเครียดมีความวิตกกังวลมากมายว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรโดยเขาก็เชื่อว่าสถานการณ์นี้ถ้ามองในแง่ดีมันก็มีข้อดีค่ะที่แสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วสินค้าแคนาดามันมีความหลากหลายแล้วก็มีคุณภาพดีและมันทำให้คนแคนาดาเองก็รู้สึกภาคภูมิใจ กับสินค้าของบ้านตัวเองเนี่ยนะคะ โดยป้ายสินค้าดังกล่าวสามารถช่วยให้ลูกค้าในออนทาริโอได้เห็นแล้วก็ตัดสินใจก่อนที่จะตัดสินใจซื้อว่าคุณจะซื้อสินค้าที่ผลิตจากอเมริกาที่เขาทำแบบนี้กับเรา หรือคุณจะสนับสนุนสินค้าที่ผลิตจากคนของเราเองเนี่ยนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยชาวแคนาดาเองอีกหลายคนที่สื่อไปสัมภาษณ์เนี่ยนะคะ ก็บอกว่าตอนนี้ก็กำลัง list เลยนะคะกำลัง list สินค้าอยู่เลยว่าตอนนี้มันมีสินค้าอะไรของอเมริกาที่ควรจะหลีกเลี่ยงบ้าง และคงจะมีการแชร์กันไปในโลกออนไลน์อย่างแน่นอนนะคะ โดยคนแคนาดาคนหนึ่งก็บอกว่าเธอจะบอยคอตสินค้าที่มาจากอเมริกาให้ได้มากที่สุด แม้กระทั่ง ผู้ให้สัมภาษณ์คนหนึ่งบอกว่าจริง ๆ แล้วเธอมีแผนจะไปเที่ยวที่ฟลอริดาด้วย แต่พอเจอข่าวแบบนี้เข้าไปฉันไม่ไป ฉันยกเลิก ยกเลิกแผนการจะไปเที่ยวอเมริกา ฉันก็จะเที่ยวในประเทศของฉันนี่แหละ หรือจะเที่ยวประเทศอื่นก็ว่ากันไป ยกเลิกแผนการท่องเที่ยวเลยนะคะ ในขณะเดียวกันจัสตินทรูโดรัฐมนตรีของแคนาดาก็ได้โพสต์บนทวิตเอ่อบน X นะคะว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะเลือกสินค้าที่ Made in Canada ให้ทุกคนดูฉลากก่อนซื้อมาทำหน้าที่ในส่วนของเราที่ไหนก็ได้ที่ทำได้เลือกแคนาดา โอ้โห คือตอนนี้กระแส เลือดรักชาตินะ ชาตินิยมเนี่ยนะคะ อย่ามาอย่างแรงมากสำหรับชาวแคนาดาในขณะนี้นะคะ ก็รณรงค์กันทั้งประชาชนด้วย แล้วก็ผู้นำด้วยเนี่ยนะคะ ก็แบบ no สน no care คุณจะมาใช้มาตรการแบบนั้น แต่เราก็มีทางเลือกอื่นที่ไม่ต้องพึ่งพาสินค้าของคุณก็ได้